เพื่อนๆรอฟังอยู่ใช่ไหมคะ นั่นไงพี่นกเงือกและผองเพื่อนมาแล้ว พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ บูเดาะซูกอหนูน้อยหรรษา
แก้วแก้วแก้วสวัสดีค่ะน้องๆ พี่นกเงือกใจดี รักครอบครัวจากป่าบาลาฮาลามาแล้วค่ะ และวันนี้พี่นกเงือกมาพร้อมกับผองเพื่อนเช่นเคย ไม่ว่าจะเป็นพี่หิ่งห้อยที่คอยส่องแสงวับวาววับวาวเวลากลางคืน และพี่โฉมงามปลาแสนสวย แห่งท้องทะเลปัตตานี น้องๆจะมีความสุขสนุกสนานไปกับพี่นกเงือกและผองเพื่อนแน่นอน ในรายการบูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งนี้ ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะ บูเดาะซูกอ รายการที่จะสร้างความสุขสนุกสนาน เสริมสร้างจินตนาการให้กับเด็กๆ แต่ก่อนที่น้องๆจะไปพบเพื่อนของพี่นกเงือก ช่วงนี้พี่นกเงือกมีเพลงมาฝากน้องๆกันค่ะ กับเพลงที่มีชื่อว่า ปริ๊ด ปรีปริ๊ด
หกหก พ่อเสือหกหกพ่อเสือแม่เสือพาลูกเสือไปดูนก โพระดกปกปก นกเป็ดมันร้องกิบกิบ นกกระจอกจอกจอก นกกระจิบจิบจิบ นกกระว่าวว่าวว่าวนกกระปูดปูดปูด นกกระแตแต่แวด มันร้องกระแตแต่แวด นกต่อยตีวิด มันร้องต่อยตีวิด ค้างคาวมันไม่ใช่นก พลบค่ำมันร้องจีดจีด นกหวีดร้องปริดปรีปริดปริดปรีปริดเอาปริดปรีปริด พ่อเสือโหกแม่เสือพาลูกเสือไปดูนก โพละดกปกปก นกเป็ดมันร้องกิบกิบ นกกระจอกจอกจอก นกกระจิบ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  นกกระว่าวว่าวว่าวนกกระปูดปูดปูด นกกระแตแต่แวด ร้องกระแตแต่แวด นกต่อยตีวิด มันร้องต่อยตีวิด ต้องขาวมันไม่ใช่นกนะจ๊ะพบค่ำก็มันร้องจีดจีด นกหวีดร้องปริดปรีปริดปริดปรีปริดเอาปริดปรีปริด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 เอาปริดปรีปริดลูกเสือออกเดินเรียนรู้ชีวิต
น้องๆ คะ เพลงที่จบลงไปคือเพลง ปลิดปลี้ปลิด น้องๆ ก็ได้ฟังเพลงนี้กันไปแล้ว คงจะสดชื่นกระปรี้กระเปร่ากันแล้วนะคะ ตอนนี้พี่นกเงือกจะนำน้องๆ ไปเรียนรู้กับสิ่งที่น่าสนใจ ที่เด็กๆ อย่างน้องๆ ก็ทำได้ ในช่วง เด็กทำได้ง่ายนิดเดียว
ช่วงเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียว
น้องๆ คะ น้องๆ ทราบไหมคะว่าปัญหาเรื่องโลกร้อนเป็นปัญหาใกล้ตัว เพราะว่าผลกระทบจากภาวะโลกร้อนมีมากมายซะเหลือเกินนะคะ หนึ่งในผลกระทบที่เกิดขึ้น อันเนื่องจากภาวะโลกร้อนก็คือ ระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น และเมื่อโลกร้อนขึ้น ทะเลดูดซับความร้อนไว้จำนวนมาก น้ำอุ่นบนผิวหน้าของมหาสมุทรสามารถถ่ายทอดพลังงานความร้อนได้มากขึ้น จนก่อให้เกิดพายุที่รุนแรงและบ่อยขึ้น การที่อุณหภูมิของโลกเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ก็ยิ่งทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ซึ่งคาดว่าจะทำให้เกิดภาวะลมฟ้าอากาศรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ และเกิดผลกระทบอื่นๆตามมาด้วยนะคะ ปัจจุบันภัยธรรมชาติต่างๆ เกิดขึ้นทั่วโลกถึงปีละประมาณ ห้าร้อย ครั้ง และสร้างความเดือดร้อนแก่คนมากมายเชียวละค่ะน้องๆ วันนี้พี่นกเงือกจะชวนน้องๆ มาร่วมด้วยช่วยกัน ลดโลกร้อนแบบใกล้ตัวอย่างง่ายๆค่ะ เรียกว่าเราสามารถทำได้ทันทีภายในบ้าน น้องๆ พร้อมที่จะช่วยลดโลกร้อนแล้วยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาช่วยกันปลูกต้นไม้ลดโลกร้อนกันเลยค่ะ น้องๆ คะ การปลูกต้นไม้เป็นเรื่องใกล้ตัวที่สุดที่เราสามารถเริ่มได้เลย ไม่จำกัดเฉพาะคนที่มีพื้นที่บริเวณบ้านกว้างๆเท่านั้นนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้มีอุปกรณ์มากมายที่ช่วยให้เราสามารถปลูกต้นไม้ได้ ภายในบริเวณพื้นที่ที่จำกัด อาจจะปลูกในกระถาง ถัง กะละมังที่เราไม่ใช้แล้ว หรือจะเป็นภาชนะอื่นๆ เพียงแต่ว่าน้องๆ อย่าลืมดูแลและรดน้ำต้นไม้ของเราด้วยนะคะการปลูกต้นไม้ที่สำคัญเลยนะคะน้องๆ น้องๆ ก็จะได้เรียนรู้เรื่องธรรมชาติไปด้วย เราก็จะได้สนุกสนานไปกับการขุดดิน การปลูกจนถึงการดูแลต้นไม้ที่เราปลูกให้เจริญงอกงาม น้องๆ คะ ต้นไม้จะช่วยทำให้เรารู้สึกสดชื่น และช่วยลดภาวะโลกร้อน รวมทั้งหากเราปลูกพืชผักที่ทานได้ เราก็จะมีพืชผักอร่อยๆไว้ทานด้วย ก็จะช่วยให้ครอบครัวของเราประหยัดได้เยอะเลยทีเดียวน้องๆ เห็นไหมคะว่าการปลูกต้นไม้ได้ประโยชน์ตั้งหลายอย่างแน่ ยังไงน้องๆ อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่ พี่ๆ น้องๆ ปลูกต้นไม้ที่บ้านของน้องๆ ด้วยนะคะ นี่จะบอกอะไรให้ ที่บ้านของพี่นกเงือกเนี่ยก็ปลูกต้นไม้ไว้มากมายเลยค่ะ ก็เลยทำให้บ้านของพี่นกเงือกร่มรื่น สดชื่น แล้วที่สำคัญเลย พี่นกเงือกก็ได้ทานผลไม้อร่อยๆ ในสวนของพี่นกเงือกด้วยล่ะ น้องๆ คะ การปลูกต้นไม้เด็กๆก็ทำได้ ง่ายนิดเดียวค่ะ น้องๆ คะ น้องๆ ก็ได้เรียนรู้สิ่งที่เด็กๆทำได้กันไปแล้ว ในช่วงเด็กๆทำได้ง่ายนิดเดียว ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงน้องๆ ก็อย่าลืมช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะ และน้องๆ พร้อมหรือยังคะ ที่จะสร้างโลกให้สดใสด้วยการปลูกต้นไม้ และดูแลต้นไม้ของเราให้เติบโต เราไปสร้างโลกสดใสด้วยกันกับเพลงเพลงนี้นะคะ โลกสดใส จากอัลบั้มขุนทองขับขานชุดที่หนึ่งค่ะ
จับมือไว้ ร่วมใจกัน อยากให้เราได้นึกถึงวันที่เคยเบิกบาน เขียวชอุ่มชุ่มชื่นคือแดนสรานพลิ้วลมโชยที่ลำธารใสเย็น ป่าและเขาเข้าในเมือง ต่างรุ่งเรืองเจริญงดงามทั้งเช้าและเย็น พร้อมทุกสิ่งเพลินใจเพลินตาอยากเห็น อยากให้เป็นดังหวังตั้งใจ เสียดายจังวันนี้ขาดทุกอย่าง แวดล้อมเคียงข้างด้วยมลพิษร้าย ป่าหัวโล้นสัตว์ลอยแห่งตาย อีกสายน้ำเน่ามองมน ที่นี่ก็ร้อน ที่โน่นก็แล้ง โลกเปลี่ยนแปลงแย่ลงนับวันสารพิษครอบครอง ช้าไปหน่อยผู้คนต้องอกกลัดน้อง ขอร้องเราเริ่มฝันกันใหม่ ฝันว่ามือเราจะสร้างทุกสิ่ง สร้างโลกจริงสร้างโลกสดใส มือใหญ่มือเล็กไม่ว่ามือใคร ร่วมมือกันไว้ได้ทั้งนั้น จับมือไว้ ร่วมใจกัน หยุดทำลายแล้วมารักกันสร้างสรรค์สิ่งดี เพิ่มความสุขสบายในโลกเรานี้ สร้างโลกสวยสดใสรวมกัน สร้างโลกสวยให้ฉัน และเธอ
น้องๆ คะ ช่วงนี้พี่หิ่งห้อย เพื่อนของพี่นกเงือกรอน้องๆ อยู่ค่ะ ได้เวลาที่น้องๆ จะไปตะลุยโลกกว้าง ในช่วงตะลุยโลกกว้างกับพี่หิ่งห้อยแล้วล่ะค่ะ
ช่วงตะลุยโลกกว้างกับพี่หิ่งห้อย
สวัสดีค่ะน้องๆ พบกับพี่หิ่งห้อย แมลงตัวจ้อยที่ชอบกระพริบแสงวับวาววับวาว น้องๆ คะ พี่หิ่งห้อยเป็นแมลงตอนกลางคืนนะคะ ที่ชอบกระพริบแสงวับวาววับวาว แสงของพี่หิ่งห้อยเป็นแสงเย็นค่ะ ที่ไม่เป็นอันตรายต่อสายตาของคนนะคะ แสงนี้เกิดจากสารเรืองแสงในตัวของพี่หิ่งห้อยเองซึ่งเป็นแสงที่เปล่งออกมาบริเวณปลายปล่องท้องของพี่หิ่งห้อยค่ะ แล้วน้องๆทราบไหมคะว่าทำไมหิ่งห้อยถึงกระพริบแสงวับวาววับวาวได้ หิ่งห้อยกระพริบแสงเพื่อหาคู่จ้ะ เมื่อหิ่งห้อยหนุ่มพบหิ่งห้อยสาวที่หมายปอง หิ่งห้อยหนุ่มก็จะกระพริบแสงให้เป็นจังหวะเฉพาะตัว หากหิ่งห้อยสาวๆรู้สึกพอใจมันก็จะตอบรับรักหิ่งห้อยหนุ่มตัวนั้น แล้วหิ่งห้อยทั้งสองก็ผสมพันธุ์กัน น้องๆทราบไหมคะ หลังจากนั้นแม่หิ่งห้อยก็จะคลอดลูกออกมาเป็นไข่หิ่งห้อย ใช้เวลาไม่ถึงเดือน จากไข่หิ่งห้อยก็จะฟักเป็นตัวอ่อนค่ะ ลูกหิ่งห้อยมีลักษณะคล้ายหนอน อาศัยอยู่ตามพื้นดินที่ชื้นแฉะ หนอนหิ่งห้อยลอกคราบหลายครั้งค่ะ หลังจากนั้นก็แปลงร่างเป็นดักแด้ จากดักแด้ก็แปลงร่างเป็นหิ่งห้อย พร้อมที่จะโบยบินกระพริบแสงวับวาววับวาว อวดความงามให้กับธรรมชาติยามกลางคืนค่ะ นี่แหละค่ะน้องๆ พัฒนาการของพี่หิ่งห้อย จากไข่หิ่งห้อยเป็นหนอน จากหนอนก็แปลงร่างเป็นดักแด้ จากดักแด้ก็แปลงร่างเป็นหิ่งห้อย หิ่งห้อยเป็นแมลงตัวน้อยนิดนะคะน้องๆ ที่กระพริบแสงวับวาววับวาว ทำให้โลกตอนกลางคืนมีชีวิตชีวามานานแสนนานแล้วล่ะค่ะ แต่น้องๆจะเห็นหิ่งห้อยได้นั้น ธรรมชาติแหล่งน้ำต้องสะอาด อุดมสมบูรณ์ เหมือนกับบ้านที่พี่หิ่งห้อยอยู่ ที่อ่าวปัตตานี บ้านบาลาดูวอ ตำบลบางปู อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี น้องๆสามารถชวนคุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมชมพี่หิ่งห้อยได้นะคะ พี่หิ่งห้อยมีเพื่อนๆอีกมากมายเป็นแสนๆตัวเลยค่ะ ที่จะคอยกระพริบแสงวับวาววับวาว อวดความงามให้น้องๆได้ชมกัน น้องๆลองคิดดูสิคะว่า เราจะช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อม และธรรมชาติรอบตัวน้องๆให้ดีขึ้นได้อย่างไรกันบ้าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก คิดออกไหมเอ่ ย พี่หิ่งห้อยจะบอกให้นะคะ ถ้าเราอยากเห็นธรรมชาติสวยๆ ช่วยกันปลูกต้นไม้เยอะๆค่ะ อากาศจะได้ดี ไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลอง ง่ายๆแค่นี้ น้องๆก็ทำได้ใช่ไหมคะ แล้วพบกับพี่หิ่งห้อย แมลงตัวจ้อย ที่ชอบกระพริบแสง วับวาววับวาว ได้ใหม่นะคะ ในตอนต่อไป น้องๆเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่และคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณพี่หิ่งห้อยมากเลยนะคะ ที่นำเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากน้องๆ น้องๆก็ได้รู้จักกับพี่หิ่งห้อยเป็นของพี่นกเงือกบ้างยิ่งขึ้นแล้วนะคะ พี่หิ่งห้อยที่น่ารักก็จะกลับมาพบกับน้องๆเป็นประจำในรายการบูเดาะซูกอ หนูน้อยหรรษา น้องๆอย่าลืมฟังรายการนี้นะคะ น้องๆคะก่อนที่เราจะไปพบกับเพื่อนของพี่นกเงือกอีกคนนึง นั่นก็คือพี่โฉมงาม ปลาแสนสวยแห่งท้องทะเลปัตตานี เมื่อกี้พี่โฉมงามเนี่ยมากระซิบข้างหูของพี่นกเงือกว่า วันนี้พี่โฉมงามมีนิทานมาฝากน้องๆอีกเช่นเคย รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานสนุกๆกับพี่โฉมงาม ช่วงนี้พี่นกเงือกมีเพลงเพราะๆมาฝากน้องๆ ในเพลง รุ้งผูกโบ เพลงจากอัลบั้มเพลงดีเพลงเด็กของชมรมวิทยุเด็ก ช่วงนี้เราไปฟังเพลงกันเลยค่ะ
ลุงเจ้าขามาช่วยกัน ช่วยผูกโบของขวัญให้ทีลุงผูกโบ โบเจสี ด้วยวันนี้วันเกิดทะเล ลุงเจ้าขามาช่วยกัน ช่วยผูกโบของขวัญให้ทีลุงผูกโบ โบเจสีด้วยวันนี้วันเกิดทะเล ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน ลุงเจ้าขามาช่วยกัน ช่วยผูกโบของขวัญให้ทีลุงผูกโบ โบเจสี ด้วยวันนี้วันเกิดทะเล ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน ให้สุขี Happy Birthday ให้ทะเลจงอายุยืน
แก้ว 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 เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ รุ้งหลากสีผูกโบแสนสวย คงจะเพิ่มความสดชื่นให้กับน้องๆนะคะ และอีกหนึ่งความสดชื่น ความสนุกสนานที่รอน้องๆอยู่ นั่นคือ นิทานจากพี่โฉมงามค่ะ วันนี้พี่โฉมงามจะมีนิทานสนุกๆเรื่องอะไรมาฝากน้องๆ เราไปพบกับพี่โฉมงามกันเลยค่ะ
สร้างเสริมจินตนาการกับนิทานของคุณหนูหนูช่วงเปิดโลกนิทาน
ลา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 พี่โฉมงามปลาแสนสวยแห่งท้องทะเลปัตตานีมาแล้วมาแล้วค่ะแหวกว่ายปรูดปราดปราดเปรียวมาสวัสดีน้องๆที่น่ารักน่ารักไม่แพ้พี่โฉมงามด้วยนะ <laughs> เอาล่ะน้องๆค่ะวันนี้พี่โฉมงามมีนิทานสนุกสนุกมาฝากน้องๆกันเหมือนเช่นเคยค่ะว่าแต่เอ๊ะมีใครบ้างนะที่ชอบเอาแต่ใจเวลาอยากจะได้อะไรแล้วไม่ได้ดั่งใจเนี่ยเป็นต้องงอนตุ๊บป่องตุ๊บป่องเหมือนกับนิทานในวันนี้ไงล่ะเรื่องแรดขี้งอน เป็นนิทานในชุดพัฒนา อี คิว เรื่องและภาพโดยปิติพรวัฒาธิยาพรอยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าแรดขี้งอนจะงอนอย่างไรจะงอนตุ๊บป่องแค่ไหนไปฟังกันเลย วันนี้ลูกสัตว์ทั้งหลายชวนกันมาเล่นที่ชายป่าแรดน้อยดีใจที่เพื่อนๆเล่นซ่อนหากันเพราะเป็นเกมที่แรดน้อยชอบมากที่สุด
ป้องนากน้อยชโย ฉันเจอเธอแล้วออกมาซะดี
ๆเม่นน้อยเจอนากน้อยเป็นตัวสุดท้าย
ๆเฮ้จบเกมแล้วเราไปเล่นอย่างอื่นบ้างเถอะ
เม่นน้อยบอก
เรามาเล่นวิ่งไล่จับกันไหม
เสือน้อยเสนอ
ดีดีดีสนุกดีนะ
เพื่อนๆเห็นด้วยยกเว้นแรดน้อยที่ทำหน้าบึ้ง ไม่ฉันไม่เล่นวิ่งไล่จับหรอกนะฉันอยากเล่นซ่อนหามากกว่าเรามาเล่นซ่อนหาอีกเถอะสนุกดี แรดน้อยบอกเพื่อนๆ
พวกเราเล่นซ่อนหามาตั้งหลายรอบแล้วนะไม่เบื่อหรือไง เปลี่ยนไปเล่นอย่างอื่นบ้างดีกว่า
เสือน้อยบอก ฉันยังไม่เบื่อนี่นาถ้าพวกเธอไม่เล่นซ่อนหาฉันก็ไม่เล่นด้วยแล้วฮึม แรดน้อยงอน
มาเล่นวิ่งไล่จับด้วยกันเถอะนะสนุกดีน่านะ
เพื่อนๆช่วยกันชวนแรดน้อย ไม่ ไม่ ไม่ฉันอยากเล่นซ่อนหาเท่านั้นแรดน้อยงอนปั้นปึง งั้นฉันไม่เล่นกับพวกเธอก็ได้ แรดน้อยงอนแล้ววิ่งหนีไปแอบที่หลังพุ่มไม้ ฉันจะอยู่ตรงนี้จนกว่าจะมีใครมาง้อฉันแรดน้อยเชิดหน้าทำท่าฮึดฮัดขัดใจ อันที่จริงแรดน้อยก็อยากเล่นวิ่งไล่จับเหมือนกันนะ แรดน้อยนั่งงอนอยู่ตั้งนาน รอรอรอก็ไม่เห็นใครมาง้อเลย เพื่อนๆมัวแต่เล่นสนุกกัน ไม่มีใครสนใจฉันเลย แรดน้อยทั้งงอนทั้งเสียใจจนร้องไห้แงแง เพื่อนๆเจอแรดน้อยนั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่หลังพุ่มไม้นั่น
แรดน้อยอยู่ตรงนี้นี่เองพวกเราตามหาเธอแทบแย่แน่
ใช่ใช่ตามหาตั้งนานแน่
เรามาเล่นกันเถอะเล่นอะไรก็ได้นะนะ
เล่นอะไรก็ได้นะนะ
เพื่อนๆช่วยกันง้อแรดน้อย แรดน้อยรู้สึกผิดที่ทำให้เพื่อนๆต้องอดเล่นสนุกเพราะมัวแต่ช่วยกันตามหาตัวเอง ขอโทษนะคราวหลังฉันจะไม่งอนอย่างนี้อีกแล้ว แรดน้อยบอก
งั้นเราก็มาเล่นกันเถอะเล่นซ่อนหาอย่างที่เธอชอบก็ได้แล้วกัน
ใช่แล้วใช่แล้วมาเล่นกันเถอะ เพื่อนๆดีใจที่แรดน้อยหายงอน ไม่เป็นไรเล่นอะไรก็ได้ทั้งนั้นเล่นวิ่งไล่จับก็ได้นะสนุกดี แรดน้อยบอกแล้ววิ่งเล่นกับเพื่อนอย่างมีความสุข อืมเห็นไหมล่ะคะน้องๆขี้งอนเอาแต่ใจแบบนี้ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลยอ่ะเนาะแม่โชคดีนะคะที่แรดน้อยนี่มีเพื่อนที่น่ารักแล้วก็ไม่ถือโกรธที่แรดน้อยเอาแต่ใจไม่งั้นเนี่ยคงต้องร้องไห้แงแงอยู่คนเดียวแน่ๆเลยอ่ะเพราะไม่มีใครอยากจะเล่นด้วยนั่นเองคงไม่มีใครที่จะชอบอยู่คนเดียวใช่ไหมล่ะคะน้องๆเล่นคนเดียวก็ไม่เห็นจะสนุกตรงไหนเลยอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอืมน้องๆก็ต้องเป็นคนที่รู้จักแบ่งปันและมีน้ำใจนะคะที่สำคัญต้องรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะ อย่าลืมทีเดียวล่ะโอ้โอ เวลาของพี่โฉมงามปลาแสนสวยจากท้องทะเลปัตตานีหมดเวลาอีกแล้วล่ะค่ะขอไปละลากับเพื่อนๆในอ่าวบ้างดีกว่าบ๊ายบาย ลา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 
ขอบคุณพี่โฉมงามพี่ปลาแสนสวยมากเลยนะคะสำหรับนิทานสนุกสนุกเรื่องแรดขี้งอนพี่โฉมงามก็จะมีนิทานมาฝากน้องๆเป็นประจำในรายการบูเดาะซูกอหนูน้อยหรรษานะคะน้องๆคะรายการบูเดาะซูกอหนูน้อยหรรษาสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะขอขอบคุณเครือข่ายวิทยุเพื่อเด็กเยาวชนและครอบครัวภาคใต้ตอนล่างและสถาบันสื่อเด็กและเยาวชนสสย.
ที่เปิดโอกาสให้พี่นกเงือกและผองเพื่อนมาพบกับน้องๆค่ะน้องๆจะพบกับพี่นกเงือกและผองเพื่อนได้ใหม่ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ในวันและเวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้พี่นกเงือกและผองเพื่อนขอลาน้องๆไปก่อนแก้วแก้วแก้วพี่นกเงือกไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ทำดีจะมีคนชมทำไม่ดีจะมีคนดุ แม่ไก่ร้องกุ๊กกุ๊ก แม่เป็ดร้องกาบกาบ แม่นกร้องจิบจิบแม่จิ้งจกร้องยังไงร้อง ร้อง ทำดีจะมีคนชมทำไม่ดีจะมีคนดุ แม่ไก่ร้องกุ๊กกุ๊ก แม่เป็ดร้องกาบกาบแม่นกร้องจิบจิบแม่จิ้งจกร้องยังไงร้อง ร้อง